มันแผ่นมันบางอ่ะเพื่อนๆ แล้วดู ดูความกระดก ใหม่นะจ๊ะ แค่หลังคาก็งานหินละ ดู เอาบันไดอ่ะขึ้นไปนะ ต้นไม้ใหญ่ร่มเย็นมาก ก็วันนี้ก็มากับบรรยากาศสวยๆนะจ๊ะ รายละเอียดเนาะ อยากจะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดู ทำยากมากเลยนะเนี่ย จะให้ดู ด้วยงบที่มันจำกัดอะเนาะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อย เก้าสิบ เกือบพัน ราคาอยู่ที่หนึ่งพัน เจ็ดร้อย เก้าสิบ เกือบพัน ต้นไม้ใหญ่ร่มเย็นมาก ก็วันนี้ก็มากับบรรยากาศสวยๆนะจ๊ะลาแปดประมาณนี้แหละ มีทั้งหมดสิบเอ็ดแผ่นเนาะ ก็มีความกระดกนะ วันนี้อีนางแสนเครียดนางแสนก็เลยไปใหม่นะจ๊ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพัน เจ็ดร้อย เก้าสิบ เกือบพัน ทำยากมากเลยนะเนี่ย จะให้ดู ต้นไม้ใหญ่ร่มเย็นมาก ก็วันนี้ก็มากับบรรยากาศสวยๆนะจ๊ะลา แต่บางทีมันไม่มีคนไอ้ขาตั้งกล้องอ่ะมันเก็บไม่ละเอียดทุกมุมมันไม่เหมือนที่เราเอามือ ท้องฟ้าก็สวยนะ ทั้งหมดนี่เท่าไหร่นะสิบเอ็ดแผ่น เอ่อ ยาวประมาณสองเมตรครึ่งเนาะ เออ เป็นกำลังใจให้ทวิพรด้วยนะ เดี๋ยวเรามาสู้กันใหม่ก็ทำสองคนเนาะก็พยายามจะเก็บไปกับท้องฟ้าสวยๆบ๊ายบาย แล้วเจอกัน มันแผ่นมันบางอ่ะเพื่อนๆ แล้วดู ดูความกระดก อ๋อ ค่อยๆทำไปนะ อันนี้ยากมาก สองวันละ ลำไยก็ ออกลูกอีกแล้ว เอาเป็นหย่อมๆ ต้นต้นใหญ่ๆนั้นออกลูกเนาะไอ้ ทำโครงก็ยากพอแล้วนะ มามุง ไอเนี่ยก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ประมาณนี้แหละ มีทั้งหมดสิบเอ็ดแผ่นเนาะ ก็มีความกระดกนะ วันนี้อีนางแสนเครียดนางแสนก็เลยไปโอ้ เป็นกำลังใจให้ทวิพรด้วยนะ เดี๋ยวเรามาสู้กันใหม่ ก็ทำสองคนเนาะก็พยายามจะเก็บ ด้วยงบที่มันจำกัดอะเนาะ โอ้ เป็นกำลังใจให้ทวิพรด้วยนะ เดี๋ยวเรามาสู้กันใหม่ ก็ทำสองคนเนาะก็พยายามจะเก็บ ทั้งหมดนี่เท่าไหร่นะสิบเอ็ดแผ่น เอ่อ ยาวประมาณสองเมตรครึ่งเนาะ แค่หลังคาก็งานหินละ เอาบันไดอะขึ้นไปนะ ทำโครงก็ยากพอแล้วนะ มามุง ไอเนี่ยก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ค่อยๆทำไปนะ อันนี้ยากมาก สองวันละ เก็บ เก็บตรงนี้ตรงเนี้ยตรงที่รกๆตรงนี้นะเก็บออก เคลียร์ห้าสอง แค่หลังคาก็งานหินละ เอาบันไดอะขึ้นไปนะ ด้วยงบที่มันจำกัดอะเนาะ มันแผ่นมันบางอะเพื่อนๆ แล้วดู ดูความกระดก ทำยากมากเลยนะเนี่ย จะให้ดู ด้วยงบที่มันจำกัดอะเนาะ ทำโครงก็ยากพอแล้วนะ มามุง ไอเนี่ยก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อย เก้าสิบ เกือบพัน ราคาอยู่ที่หนึ่งพัน เจ็ดร้อย เก้าสิบ เกือบพัน มันแผ่นมันบางอ่ะเพื่อนๆ และดู ดูความกระดก ต้นเล็กๆพวกนี้ก็กำลังออกช่อแตกใบอ่อน ก็ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่มาสนับสนุนคลิปทวิพร <laughs> แล้วเราจะเทคานเนาะแล้วก็เก็บ แค่หลังคาก็งานหินละ เอาบันไดอะขึ้นไปนะ ไปทำงานแล้วล่ะ วันนี้งานของทวิพรก็คือ ขนบอลใหม่นะจ๊ะ ทำยากมากเลยนะน่ะ จะให้ดู ด้วยงบที่มันจำกัดอะเนาะ อันนี้ยังไม่ได้เย็บปลายนะ คือมันกระดกทุกแผ่นเลยอะเห็นไหม แผ่นมันบางด้วยแหละ ด้วยงบที่มันจำกัดอะเนาะ แปดประมาณนี้แหละ มีทั้งหมดสิบเอ็ดแผ่นเนาะ ก็มีความกระดกนะ วันนี้อีนางแสนเครียด นางแสนก็เลยไปอ๋อ ค่อยๆทำไปนะ อันนี้ยากมาก สองวันละ อ๋อ ค่อยๆทำไปนะ อันนี้ยากมาก สองวันละ ทำโครงก็ยากพอแล้วนะ มามุง ไอเนี่ยก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ แต่บางทีมันไม่มีคนไอ้ขาตั้งกล้องอ่ะ มันเก็บไม่ละเอียดทุกมุม มันไม่เหมือนที่เราเอามือ ท้องฟ้าก็สวยนะ ต้นไม้ใหญ่ร่มเย็นมาก ก็วันนี้ก็มากับบรรยากาศสวยๆนะจ๊ะ รายละเอียดเนาะ อยากจะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดู ทำยากมากเลยนะน่ะ จะให้ดู ทำโครงก็ยากพอแล้วนะ มามุง ไอเนี่ยก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ด้วยงบที่มันจำกัดอะเนาะ ลำไยก็ ออกลูกอีกแล้ว เอาเป็นหย่อมๆ ต้นต้นใหญ่ๆนั้นออกลูกเนาะไอเก็บ เก็บตรงนี้ตรงเนี้ยตรงที่รกๆตรงนี้นะ เก็บออก เคลียร์ห้าสองไปกับท้องฟ้าสวยๆบ๊ายบาย แล้วเจอกัน แต่บางทีมันไม่มีคนไอ้ขาตั้งกล้องอ่ะมันเก็บไม่ละเอียดทุกมุมมันไม่เหมือนที่เราเอามือ ท้องฟ้าก็สวยนะ ใหม่นะจ๊ะ ทั้งหมดนี่เท่าไหร่นะสิบเอ็ดแผ่น เอ่อ ยาวประมาณสองเมตรครึ่งเนาะ แต่บางทีมันไม่มีคนไอ้ขาตั้งกล้องอ่ะมันเก็บไม่ละเอียดทุกมุมมันไม่เหมือนที่เราเอามือ ท้องฟ้าก็สวยนะแปดประมาณนี้แหละ มีทั้งหมดสิบเอ็ดแผ่นเนาะ ก็มีความกระดกนะ วันนี้อีนางแสนเครียดนางแสนก็เลยไป ราคาอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อย เก้าสิบ เกือบพัน ต้นไม้ใหญ่ร่มเย็นมาก ก็วันนี้ก็มากับบรรยากาศสวยๆนะจ๊ะลา ทั้งหมดนี่เท่าไหร่นะสิบเอ็ดแผ่น เอ่อ ยาวประมาณสองเมตรครึ่งเนาะ